สำหรับหุ้นมีประเด็นวัน
ฮะ
อืม
นี้ ซึ่งเขาบอกว่าไม่มีประเด็น เพราะเขาบอกมาแล้วเขายังไม่ได้มีการเจรจา
ใช่ค่ะ
ระหว่าง ADVANC กับ NT แต่ว่า
อ่ะ
โหต้องบอกว่าทุกสำนักตามข่าวนี้พี่จุ้ง
อืม
อืม คือ ก็เขาเห็นว่า True ทำกับ DTAC แล้วมันได้เรื่องได้ราวถูกไหม กำไรในรอบครั้งแรกในรอบกี่ปีจะไม่ได้ True นะอุตสาหกรรมดีขึ้นเหลือคนเดียว
อืม
NT เนี่ย ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยทางเราเนี่ยดูเขามีมือถือมีเบอร์ที่มือถือประมาณ800,000 เบอร์นะครับมีไฟเบอร์ที่สำคัญคือไฟเบอร์แล้วกัน
อืม อืม
1.5 ล้านอันนี้คือรวมกับ TOT เก่าเขามาเป็น NT ใช่ไหมเขาก็จะมีฐานลูกค้าเนี่ยที่ มี value คือจริงๆคือไฟเบอร์ถามผมนะ 1.5 ADVANC เนี่ยมี sub สำหรับไฟเบอร์อยู่ 5 ล้านกว่า นะครับ True ก็ มากกว่าประมาณนี้มือถือ ADVANC มี 45 เพราะฉะนั้น mobile ของ NT ไม่ได้ impact กับ ADVANC แหละแต่คิดว่าไฟเบอร์น่าสนใจ นะครับแล้วก็ถ้าไปดูงบ Q ล่าสุดของ ADVANC เนี่ยตัวที่ทำกำไรเพิ่มขึ้นแล้วก็มี revenue ที่โตคือไฟเบอร์ด้วยนะ
อืม
อืม
ไฟเบอร์โตขึ้นมากหลังจากที่เขารวม JAS 3BB เข้ามาตอนนั้นเนี่ยถ้ารวม
อืม
NT ก็ยิ่งเขาเรียกสเกลเพราะว่าถ้า 6 รวมอันนี้อัน 5.1 บวก 1.5 เป็น 6 ล้านกว่าประเทศไทยแล้วเราคิดว่ามีประมาณสัก20 ล้านครัวเรือน
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย2คน True กับ AIS แล้วก็รวม NT เนี่ยน่าจะครอบคลุม ประมาณประชากร 5-60 ล้านละเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
5-60% ของทั้งประเทศที่ยังไม่เข้าถึงไฟเบอร์นะแต่ยังมีคนที่เขาไม่ใช้ไฟเบอร์เพราะว่าเขาใช้มือถือ
อืม
Unlimited แทนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า รวมมาส่วนเนี้ย ADVANC ก็มีประโยชน์ อยู่นะครับแล้วตัว NT เองเนี่ยเขาก็มองทางเรามองว่าจริงๆเขามีภาระที่ต้องจ่ายค่าเช่าโครงข่ายเพิ่มขึ้นหลังจากนี้ มันก็มีปัญหานิดนึงว่ามัน manage จัดการที่อาจจะยังไม่ economy scale อ่ะ5ล้านกว่ากับ1ล้านกว่ามันคนละสเกลถูกไหม mobile มีแค่800,000ยิ่งไม่มีสเกลอยากที่จะไปขึ้นเสาก็ต้องเช่า เครือข่ายของ AIS กลับมาหลังจากที่เองมีเจ้าของเพราะฉะนั้นเนี่ย solution ที่รวมกัน น่าจะไปดีประโยชน์กับ ADVANC แล้วก็ NT แต่ประเด็นคือ หลังจากที่ให้เขาไปแล้ว NT เนี่ยจะทำยังไง <laughs> ADVANC ได้ประโยชน์ค่อนข้างน่าจะมองง่ายๆแต่ NT เนี่ยด้วยคนที่มีเยอะแยะขนาดนี้เอาลูกค้าออกไปอีกเหลือแต่ลูกค้าองค์การแล้วองค์กรแล้วต่อไปเนี่ยให้เช่าโครงข่าย ตัว NT ก็ต้องมี restructure ระบบโครงสร้างธุรกิจเขาเองใหม่ด้วยนะครับ ก็คงมันต้องมี detail ในการเจรจาเยอะนะไอ้ลักษณะอย่างนี้ก็แต่ผมมองว่าประเด็นที่เป็นบวกกับ ADVANC แล้วก็เราก็ชอบอยู่แล้วตัว ADVANC นี่ก็ถือว่าเป็นตุ่มใน top pick ของเราที่ว่ามันจะมีเรื่องของ เป็น tech แล้วคือมีเรื่องของAI base ที่เข้ามาทั้งฝั่งที่เป็น consumer หรือว่าเป็น enterprise นะครับมี data center มี virtual banking อีกนะครับแล้วกลับไปเกี่ยวกับ KBank อีกก็ไม่รู้จินตนาการได้เยอะสำหรับ ADVANC เนี่ย คือชอบคนไทยชอบบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่มี tech company นี่เรามี tech แล้วเรามี ADVANC เดินหน้าชูตานอกจาก Delta นะอันนี้ก็ขึ้นเป็นเบอร์3แล้วนะอย่าจับตั้งอย่าเนี่ยอยู่ใน
อืม
top 5 ของ Market Cap ใหญ่สุดของประเทศไทยละ
อืม
แม้ว่า ADVANC จะบอกว่าจะยังไม่ได้มีการเจรจาแต่อย่างที่เราตามข่าวกันและอย่างที่พี่จุงบอกว่ามันก็จะมีประเด็นในแง่ที่เป็นแง่บวกณระดับ 295 ถ้าใครสนใจหุ้น ADVANC นะเวลานี้น่าสนใจแล้วหรือยังคะ
จริงๆตอนนี้ตลาดเนี่ยถูก take profit หลังจากที่งบการเงินออกถูกไหมก็ sell on fact ออกมานะครับ
อืม
อืม
แล้วก็จะมีเรื่องของ MSCI สิ้นเดือนเนี้ยเขา rebalance ประเทศไทย
เออใช่
ถูกไหมไอเนี่ยถือว่าที่เมื่อกี้ย้อนกับคำพูดก็คือเขาดูอันดับ3อันดับ2อันดับ3อันดับ4แล้วกันนะขยับขึ้นลงไม่เกิน5แล้วกันนะสำหรับ
อืม
ADVANC พอ Market Cap ประเทศไทยถูกลดน้ำหนักเนี่ย ADVANC เป็นที่ตัวใหญ่ Delta ปตท AOT อะไรพวกเนี้ย มันก็ต้องถูกเทออกมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะในการซื้อเนี่ยเริ่มสำคัญเข้ามา คือพื้นฐานไม่มีปัญหา360 350แล้วแต่เจ้าไหนจะให้นะฮะ
อืม
จังหวะในการซื้อเราคิดว่าก่อนที่ rebalance สิ้นเดือนเนี่ย 2-3 วันเนี่ยจะเป็นช่วงที่ลงเยอะที่สุดเพราะเขาต้องลดลงหน้าถูกไหมฮะโดยธรรมชาติคือ
อืม
กองทุนเนี่ยเขาก็ sell เขาก็ต้อง ลดน้ำหนักไว้ก่อนตามเพราะฉะนั้นจังหวะ ที่ว่ารอจังหวะใกล้ๆสิ้นเดือนอาทิตย์สุดท้าย 2-3 วันก่อนสิ้นเดือนเนี่ยจะเป็นจังหวะในการซื้อคือจะดูเทคนิคก็จะพูดได้นะถ้าจอยเห็นเต้นระยะสั้นก็283แต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่น่าจะลึกขนาดนั้นแต่ว่าให้รอจังหวะ
ค่ะ
timing เป็นหลักก็คือก่อนสัก2วันสุดท้ายของสิ้นเดือนนี้ของ30นี้ที่เขาจะลดน้ำหนักเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะ
ค่ะ
อืม
ซื้อ
อ่าค่ะไหนๆพี่จะพูดถึงเรื่องนี้ไปกดทูหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงดูตามจากตัวหนึ่ง อย่างทูนะขนาดราคานี้ล่ะคะพี่จงเป็นไงบ้าง
คือต้องยอมรับกลุ่มมีเดียกลุ่มสื่อสารมือถือเนี่ย มันเข้าสู่สูตร oligopoly เขาแข่งขันกันน้อยถ้าไปดูตอนนี้แพ็กเกจของ ทั้ง True ทั้ง AIS เนี่ย ไม่ได้แข่งกันที่จะลดราคามากๆแข่งกันที่จะให้อะไรเราเยอะๆแล้วเราจ่ายแพง
อืม
อืม
ๆคือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีถูกถูกถูกให้เราเลือก
ใช
ใช่ใช่
อันไหนถูก่สุดถูกถูกแต่เนี้ไม่ค่อยมีประมาณนั้นมีแต่ว่าโหคุณจ่ายแล้วนี่คุณได้นี่เพิ่มคุณจ่ายนี่ได้เพิ่มได้เพิ่มเพิ่มเพิ่มคือมันเป็นการแบบ
อืม
ล่อให้เราซื้อแพงเยอะขึ้น บางทีใช้ไม่ครบหรอกอะไรเงี้ยก็ว่าไปแล้วว่าโอ้โหมันแถมมาเยอะขนาดนี้แถมนู่นแถมนี่แถมนี่หลงใจกลายว่ามันขยับ ARPU ทั้งสองคนเลยเป็นเหมือนกันหมด
อืม
มันจะเห็นว่าทั้ง True ทั้ง AIS เนี่ยอยู่ในขาที่ดีแล้วเรากำลังจะเปลี่ยนผ่านจาก 5G เข้าสู่ AI หมดการใช้ AI เนี่ยถ้าคุณไม่รู้คุณไปเปิด ChatGPT มันกิน consume data เรามหาศาลนะแล้วหลังจากนี้มันจะเริ่มมีบริการเสริมเข้ามาอีกหลังจากนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Mobile Security หรือ Mobile Content ต่างๆนะฮะเพราะผมคิดว่าระยะกลางถึงยาวเนี่ย มันยังไปได้เรื่อยๆแล้วก็มีแอปพลิเคชันใหม่ๆที่เขาจะเริ่มมาหากินจากเดิมเรากินแต่ ARPU ตอนนี้มันเริ่มมีบริการเสริมมี Entertainment Media เข้ามาเยอะแยะนะครับทั้งสองตัวผมคิดว่ายังไปต่อแต่ถ้าถามผมในเชิงที่ผมชอบเรื่องไปข้ามธุรกิจไป segment อื่นก็คือ Virtual Banking เนี่ย มันจะเริ่มปล่อยกู้แล้วนะถูกไหม ADVANC เป็นบริษัทที่มีทุนมีเงินปันผลเยอะมีเงินเยอะมีหนี้น้อย
อืม
พอปล่อยกู้ผ่าน OR หรือผ่าน KTB สองคนเนี้ยเป็นสองคนที่มี ทาง ADVANC KTB OR เนี่ยรวมกันเนี่ยน่าจะเกิน เอาลูกค้าที่เกี่ยวข้องเกิน200ล้านอีกคิดดูแล้วกันมากกว่าทั้งประเทศอีกเพราะนั้นเนี่ยถือว่า
อืม
<laughs> economy of scale มันอยู่ข้างในนะ ผมกำลังมองเรื่องนี้ว่าถ้าให้เลือกถ้า2ตัวฟันธงผมชอบ ADVANC มากกว่าตรงเรื่องอื่นที่เห็นชัดแล้วว่ามี
อืม
synergy แต่ True เนี่ยจริงก็ กรอบก็น่ารับก็น่าสนใจนะเล่นเด้งตรงโซน12ก็น่าสนใจ
ค่ะ
อืม
ได้ค่ะพี่จูวันนี้ขอบพระคุณมากค่
ขอบคุณมาก
ค
ะ
ค่ะ
รับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเห็นภาพรวมไปแล้วแล้วก็รวมไปถึงหุ้นแต่ละตัวที่เราหยิบยกมาคุยกันใน